จานนี้ผมให้ผ่าน แก้ว Awesome Bravo สุดยอด <laughs> และสำหรับเมนูนี้ผมรับรองว่ากินคำไหนก็อร่อยทุกคำในสไตล์เชฟอ๊อฟนี่แหละครับใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน <laughs>
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
แป้งพายชั้นหรือพัฟเพสทรีได้ถูกคิดค้นเมื่อปีคศหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้าโดยเด็กฝึกงานทำขนมชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าคลอดิอุส เกเล่เขาต้องการทำขนมปังสักหนึ่งแถวเพื่อให้พ่อของเขาที่ป่วยและถูกควบคุมอาหารประเภทน้ำแป้งและเนย คลอดิอุสได้ทำแป้งโดใส่เนยและนวดเป็นแผ่นๆพับทบกันเป็นสิบกว่ารอบแล้วปั้นออกมาเป็นก้อนและพอนำเข้าไปอบก็เกิดความประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่ได้ด้วยลักษณะที่แปลกตาของมันต่อมาเขาได้เดินทางไปเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีเขาได้ทำในร้านขนมอบที่มีชื่อว่า Brothers Mosca's Pastry จนทำให้ร้านนั้นมีชื่อเสียงในเรื่อง Puff Pastry และเขาก็ได้เสียชีวิตลงในปีคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง ได้รับการยกย่องเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่อง Puff Pastry จนถึงปัจจุบันนี้ครับ เรื่องอาหารขอให้เชื่อใจผมเรื่องความอร่อยก็ไว้ใจผมได้เลยผมจะชวนทุกคนมาทำเมนูพายไก่พัฟเพสทรี ใน Wok from Home กินหรู อยู่บ้าน <laughs> เมนูพายไก่พัฟเพสทรีของเราในวันนี้ ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยครับผมมีแค่สี่ขั้นตอนเท่านั้นมาลองทำกันดูดีกว่าครับขั้นตอนแรกในวันนี้นะครับเราจะมาผัดไส้ไก่กันครับผมเลือกใช้เตาแก๊สเทคโนพลัสเพราะไฟของเขาแรงถึงใจเมนูไหนก็เอาอยู่ เป็นตัวจุดประกายความอร่อยในวันนี้ครับเห็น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  เริ่มต้นขั้นตอนแรกเลยนะครับผมโดยการใส่น้ำมันไปหน่อยตามด้วยเนยครับ พอเนยเริ่มละลายนะครับผมเราก็ใส่ รากผักชีที่เราผสมกับพริกไทยดำไว้นะครับผมแล้วก็หอมขาวครับ เราจะผัดจนหัวหอมสุกใสค่อยเริ่มใส่ไก่ครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราจะใส่ไก่บดที่เราเตรียมไว้นะครับ เริ่มต้นจากน้ำตาลนะครับผมเกลือนะครับ oyster sauce นะครับผมแล้วก็ผงกะหรี่ครับ โอ้หอมน่าทานมากเลย ขั้นตอนที่หนึ่งก็เสร็จครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมขั้นตอนที่หนึ่งไส้พายไก่ อืม awesome ขั้นตอนที่สองคือการผสมไส้โดยเครื่องผสมอาหาร Techno Plus เปิดนะครับผม อย่างแรกเราใส่มันฝรั่งนะครับผม มันเทศนะครับวันนี้เราใช้ตัวหัวแฟลตนะครับผมเริ่มเลยครับ ผมเริ่มปั่นใน speed เบาถึงปานกลางนะครับตอนนี้ผมใช้อยู่ที่เบอร์สองนะครับผมเราก็จะใส่ตัวเชดดาร์ชีสนะครับผมตัวนี้มี shield guard เราจะได้ไม่ต้องเปิดขึ้นเปิดลงแล้วของก็จะไม่ต้องกระเด็นออกมานะครับผม สวยงามมากครับผม ขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ตัวไก่ลงไปแล้วนะครับผม แล้วเรามาปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนวลละมุนเหมือนกับตัวไส้ของพายไก่นะครับ เป็นว่าเราปั่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากเครื่องผสมอาหาร Techno Plus เดี๋ยวเรามาเอาไส้มาใส่โบกันครับเป็นอันว่าขั้นตอนที่สองเสร็จนะครับผมแจ๋วจากนั้นเราไปใส่ตู้เย็นกันครับ และนี่คือขั้นตอนที่สามนะครับผมเดี๋ยวเราจะมานวดแป้งพัฟเพสทรีกันนะครับผมอย่างแรกนะครับผมเราแป้งสาลีนะครับผม ที่เป็นแผ่นให้มันกว้างขึ้นนิดนึงนะครับผม เรามาใส่ไส้กันนะครับผมเตรียมตัวเอาเข้าเตาอบนะครับผมวันนี้ผมจะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม พับนะครับผมเสร็จแล้วผมขอแต่งทรงนิดนึงนะครับผม แล้วก็ใช้ส้อมนะครับผมกดปิดปลายที่เราบรรจบเอาไว้นะครับผมมันก็จะเป็นพายคลาสสิกเสร็จหนึ่งอันนะครับผมอันต่อไป แล้วก็ทำซ้ำไปนะครับผม แล้วเราก็เอาวางบนถาดพร้อมเข้าเตาอบนะครับแล้วเราก็เอาไข่ไก่ผสมกับนมนิดนึงก็ได้นะครับหรือไข่ไก่อย่างเดียวถ้าไม่มีนมนะครับผมทาเข้าไปข้างบนนี้นะครับผมตอนอบออกมาจะได้สวยๆนะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบเทคโนพลัสที่ใช้งานง่ายอุณหภูมิคงที่มีความร้อนสม่ำเสมอ กระจายความร้อนได้ทั่วถึงทำให้พายไก่ที่อบมานั้นสมบูรณ์แบบเราจะใช้ไฟความร้อนที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาในระยะเวลาสิบห้านาทีครับผม และขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมขั้นตอนที่สี่เราจะมาทำเครื่องเคียงนะครับผมคือตัวสลัด cucumber และมะเขือเทศนะครับผมโดยการใช้แตงกวานะครับผมมะเขือเทศราชินีนะครับใส่พาสลีย์หน่อยหนึ่งนะครับผมเกลือพริกไทยครับและ olive oil นะครับผมที่ขาดไม่ได้ของสลัดตัวนี้นะครับผมคือตัวน้ำมะนาวนะครับผมกองเม็ดนะครับแค่นี้นะครับผมแล้วเราจะมาคุยเคลกันนะครับ และแล้วก็เสร็จครับผม Bravo!
และแล้วพายไก่ของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพายไก่ของเราหน้าตาเป็นยังไงกันนะครับผม โอ้ โอ้โหอยากบอกว่ามันสุดยอดมากครับเข้ากันเข้ากันอย่างลงตัว ตัวนี้ตัวเครื่องเคียงนะครับผมจะใส่ถ้วย เพียงแค่นี้เราก็ได้พายไก่พัฟเพสตรีที่ทำโดยเทคโนแก๊สเอาอยู่ทุกเมนูเลยครับบอกเลยว่าจานนี้ผมให้ผ่าน นี่คือพายไก่พัฟเพสตรีแป้งพายกรอบหอมอร่อยสอดไส้ด้วยไก่ผัดผงกะหรี่รสชาติเข้มข้นกัดตรงไหนเจอไส้เต็มคำกินเคียงคู่ไปกับสลัดมะเขือเทศแตงกวาให้ความสดชื่นอยากบอกครับว่าอร่อยเข้ากันเข้ากันอย่างลงตัวเพราะผมใช้เทคโนแก๊สจบทุกเครื่องครัวลงตัวทุกความสุขครับ สำหรับเมนูนี้ผมให้ผ่านครับรับรองว่าแจ๋วสุดๆถ้าได้ลองทำตามกันดูรับรองว่าต้องร้อง Awesome เอาไปให้ใครชิมจะได้ยินคำว่า Bravo แน่นอนครับ <laughs> เมนูสุดยอดคนทำก็สุดยอดครับผมคลิปหน้ามาตามดูกันว่าผมจะทำอะไรกันอีกใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน <laughs>
Haley Konya, H group.